สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 25 นะคะ มาค่ะ ได้เวลาขยับไขมันไปด้วยกันแล้วนะคะ หลังจากหยุดเสาร์อาทิตย์ไปนะคะ มาค่ะมาขยับไขมันไปด้วยกันนะคะวันละ 5 นาที 10 นาทีนะคะพอได้เบิร์นไขมันพอได้ขยับไขมันนะคะ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของเรานะคะ วันนี้ออก 4 ท่า 3 เซตท่าละ 20 ครั้งค่ะ เบาๆเลยนะคะท่าไม่ยากจนเกินไปเลยนะคะ มาทำไปพร้อมกันเลยนะคะ ไปค่ะ วอร์มร่างกายกันเลยค่ะ ไปค่ะหมุนคอค่ะ ข้างค่ะ ลอยแขนขึ้นลงค่ะ มาค่ะมาขยับไขมันไปด้วยกันนะคะ วันละนิดวันละหน่อยค่ะ บิดเอวค่ะ วันละ5 นาที 10 นาทีนะคะ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของเรานะคะ พอค่ะ แม่ที่มีเวลาน้อยก็มาทำไปพร้อมกันเลยนะคะ เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะ 4 ท่า 3 เซตท่าละ 20 ครั้งนะคะ ไปค่ะท่าที่ 1 กันเลยนะคะ ดูนะคะ สลับไปมาค่ะ ไปค่ะ 20 ครั้งค่ะ ท่า 2นะคะ แบบนี้นะคะ สลับไปมาค่ะ ท่า 3นะคะ ยกเข่าขึ้นนะคะ สลับไปมาค่ะ เดินไปเดินมาด้วยนะคะ ช่วยเผาผลาญค่ะ
When you want to get off that darkest ground, but gravity pulls you straight down.
ท่า 4นะคะ แตะตะตุ่มค่ะ
Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want
โอเคค่ะ 1 เซตแล้วนะคะท่าไม่ยากเลยนะคะ พอเรียกเหงื่อกันนะคะ ไปค่ะ ต่อเลยนะคะ เซต 2เลยค่ะ ค่อยๆทำไปค่ะ ตามจังหวะของตัวเองเลยค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะ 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 น้องลีซาน้องลียาก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะเดินไปเดินมา
Fill me up with your smile. Now the sunshine brings the light. Fill me up with
2 เซตนะคะถ้าไม่ยากจนเกินไปเลยนะคะมาทำไปด้วยกันเลยนะคะทำไปพร้อมกันเลยค่ะ ไปค่ะ เซต3เลยค่ะต่อเนื่องเลยนะคะ
With you, I'm safe and sound, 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 safe and sound.
เปลี่ยนท่าค่ะ ไปทำไปค่ะ ตามจังหวะของตัวเองเลยค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะ เปลี่ยนท่าค่ะ
Take me out when I'm down. 'Cause with you I'm safe and sound, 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 safe and sound.
โอเคค่ะจบไปแล้วนะคะ4ท่า3เซตท่าละ20ครั้งนะคะถ้าเพื่อนๆพอมีเวลาก็ทำวนไปเลยนะคะเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของเรานะคะไปค่ะทำวนไปค่ะ